ตอนนี้สี่โมงเย็นครับ เรากำลังจะไป พระธาตุแช่แห้งครับ ก็ต้องข้ามแม่น้ำน่านด้วยครับ ตอนนี้กำลังเลาะ วิ่งมาตามถนนมโนครับ แล้วก็จะเจอสะพาน ข้ามแม่น้ำไป ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำน่านนะครับ ไปพระธาตุแช่แห้งครับ มีเมฆ เบลอเทออยู่ครับ แต่ก็ทำให้มันไม่ร้อนนะครับ นี่แม่น้ำน่านครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องออกไปทางขวาแล้วมีป้ายพระธาตุแช่แห้งอยู่เลยครับ เนี่ยตรงนะครับอ่าผมจะเบี่ยงเบี่ยงขวานิดนึง ตามทางไปทางหลัก คนเยอะเหมือนกันครับน่านครับ ไม่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเงียบเหงานะครับ ถึงแล้วครับทางเข้าพระธาตุแช่แห้งครับ มาไม่ยากเลยครับ ข้ามข้ามแม่น้ำน่านมานิดเดียวนะครับ ประมาณโลเดียว มีป้ายบอกตลอดทาง ก็จริงๆแล้วก็คือเลี้ยวขวาทีเดียวก็ถึงเลยครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันครับ พระธาตุแช่แห้งครับ เป็นพระธาตุของปีเกิดอะไรนะคะที่รัก ปีเถาะครับ หรือปีกระต่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมี รูปปั้นกระต่ายหรือเปล่านะครับ น่าจะมีผมว่า